ไทยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ก็ดีใจมาก ตอนนั้นเรามีโอกาสได้ไปเจออึนอูที่ปารีสเนี่ย
เออ
เขาก็เป็นตัวแทนเกาหลีไงเราเป็นตัวแทนคนไทย
อ่า
วันนี้เรามาเจอนี่ เหมือนเชิญเขามาที่บ้าน
อ่า
อ่านี่ welcome to Bangkok บอกบอกเขา welcome to Bangkok แต่เราอาจจะพูดเบาไปหน่อย welcome to Bangkok
แล้วเขาตอบว่า
เขาบอกฮะ จริงจริงจริง
ได้คุยกันแล้วได้แชร์รูปกันแล้วเนาะเรียบร้อย
ได้แชร์โลกก็เรียบร้อย ดีใจได้เจออีกครั้งหนึ่งก็ขอบคุณแล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่มาเจอกันวันนี้ เพราะว่าวันนี้เขาโหเขาตากฝนกันมา แล้วก็มาตั้งแต่เมื่อคืนขอบคุณจริง ๆ
พูดถึงความพิเศษของงานวันนี้หน่อยสิคะ
ความพิเศษของงานวันนี้คือเป็นการเปิดห้าง flagship เอ่อเป็นการเปิดร้าน flagship ของ Skechers ที่ใหม่ที่ Central World คือความเจ๋งเนี่ย มันคือของครบ แล้วก็มีทุกอย่างจัดเต็ม แล้วที่สำคัญคือเขามีลู่วิ่ง เวลาเราลองเท้าอ่ะ เราก็ต้องอยากรู้ว่า เฮ้ย ถ้าเราเดินถ้าเราวิ่งอ่ะ มันจะเป็นยังไงในรองเท้าแต่ละคู่อ่ะไอ้ที่นี่เขามีลอง ไปวิ่งกันได้ แต่อย่าล้มนะ เฮ้ย แต่ไม่หรอกเพราะโปใส่ Skechers อยู่ก็ไม่เคยล้มอีกเลย
อ่า
เออ
ใช่เปล่า
เออเชิญชวนเราใครอยากมา
อ่ะเชิญชวน
อ่ะเชิญชวน
เดินมาเดิน
ใครอยากมาเดินช็อปช็อป
นิดนึง
ครับ ก็มาเดินช็อปที่อ่า Skechers ที่เซ็นทรัลเวิลด์ก็ได้เป็น flagship แห่งใหม่ รับรองว่าถูกใจแน่นอน
เอาค่ะล่าสุดไป
เออ
outing มา
เป็นไงบ้าง
เออ
เป็นยังไงบ้างคะ
คะ
ทริปนี้เขาเมาว่าคุณสนุกสุด
เป็นแฟนแบบว่า เออ
จริงไหมคะ
ก็ก็สนุกไม่เท่าไหร่ แต่ดูจากรูปแล้วคือไม่ไม่ได้หุบยิ้มอีกเลย
มันเกิดอะไรขึ้น
พูดถึงคอนเซปต์ตัวเองหน่อยสิ
มันยังไงคะ
เออเออเออ
แบบว่าเป็นอูโน่เหลาทองไหมหรือยังไงหรือ
อูโน่เหลาทองเหรอ ไม่อูอูโน่เหลาทองนี่จริง ๆ แล้ว ผมไม่ได้คบเป็นเขานะ
อ่า
อันนั้นเป็นธรรมชาติคือผู้ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว
เออ
เขาบอกว่าเป็นเป็นแบบเป็นเป็นทรง A ก็คือโหจริง
เออ
ๆ อยากอยากเป็นแบบ ขับโซนิกไงขับโซนิกแล้วหมอบเออ
อ่า อ่าอ่า
จริงๆคิดนานไหม
ก็เลยเป็นมาลุคนั้น
มาลุคนั้นมันแอดแอดแอดก็เลยอ่ะเอาชุดมาใส่รอยสักเต็มตัว
เออ
นานไหมอะโปกว่าจะสักกว่าจะทำอะไรอย่างเงี้ย
เออคือไอไอตอนใส่มันไม่นานนะฮะแต่ว่าไอเราไอเรา
ล้าง
เข้าห้องน้ำบ่อยไงแล้วทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำอ่ะมันต้องเริ่มถอดถอดมันปลดปลดคอถอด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 
เออทีละชิ้นเลยเออเออ อืม
แล้วก็ทุกครั้งเลย
อืมอืม
แต่ outing
ก็ลำบากในการเข้าห้องน้ำเฉย
ลำบากในการเข้าห้องน้ำ
แต่ outing ครั้งนี้
แต่แฟนๆก็โอ้ เห็นแล้วก็โอ้
โอ้
แต่โปทำไมมัน
โอ้
outing ครั้งนี้มันทำไมเงียบมากเลยแบบไม่ไม่มีอะไรแบบบอกคนอื่นบอกแฟนๆเลยแบบไม่รู้มาก่อนเลยว่า
มันเป็น outing บริษัทไงเราก็ทำความรู้จักกันกับ ทุกๆคนในค่ายแล้วก็พี่ๆทีมงาน
อืม อืม
น้องๆในค่ายก็จัดเต็มกันมากเหมือนกัน
จัดเต็มมากทุกคนมีความสุขมาก รู้สึกว่าอันนี้มันเป็นที่ศูนย์รวมของคน unique ที่ทุกคนเออลักษณะทุกคนจะมีลักษณะเฉพาะ แล้วก็มาจอยๆกัน
ถึงอยู่ค่ายนี้ได้ใช่ไหมอยู่นี่
อืม
เราเราเรารู้สึกว่าเราเราก็ไม่ค่อยปกติเท่าไหร่ เราก็อยู่ถูกที่แหละ
เออ
สำหรับเราโปโปว่าใครจัดเต็มที่สุด
เออ
เออ
ใครจะเต็มสุด <laughs> นี่ ข้างหน้าของโปเอง นะ
เออ
ถ้าเกิดดูตามคลิปเขาจะไปทุกที่ทั่วโลกนะ
เออเออ
วันนั้นเขาจัดเต็มที่สุด
อือหือ
เอาเป็นกุมารทองมาเลยถือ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 น้ำแดงด้วยนะ
อ่า
ศาลพระภูมิถือน้ำแดงมาด้วย
เออ
จัดเต็ม
อือหืออืม
จัดเต็มทุกคนให้รู้ว่าทั้งทีมงานและนักแสดงเราศีลเสมอกัน
เออปีนี้จะเต็มแล้วปีหน้าก็ต้องไม่นี่นะ
ปีหน้าต้องไม่แพ้เอ
เออเห็นไหมล่ะเออ
อ
ตั้งความหวัง
แบบเขาดาวน์ล่ะคะคืบหน้าอะไรไหมหรือยังไงบ้างมีอะไรเขามีอะไรอัปเดตอีกไหมคะพอไป
เขาดาว
outing เสร็จแล้วกลับมาทำงานแล้วยังไงบ้าง
เขา เขาเขาดาวไม่มีอัปเดตอะไรเลยแต่ว่าเอ่อที่อัปเดต ตอนนี้คือโปได้ร่วมร่วมร่วมทำผลงานชิ้นหนึ่งกับ Skechers อยู่
อ่า
ยังไงคะเปยหน่อยค่ะ
ก็เป็นการ collab กันระหว่าง อาโป กับ Skechers อยากให้ทุกคนติดตามด้วยว่าสิ่งนั้นจะคืออะไรฝากทุกคน support ด้วยนะครับฝาก
อืม
ช่วยช่วยช่วยกันจับจ่ายใช้สอยหน่อย
เอออ่าแสดงว่า
เร็วๆนี้เนาะที่จะได้
เออ
ก็ไม่ใกล้ไม่ไกลต้องลองดูแล้วก็ช่วงนี้
อ่าเออ
จะเป็นการไปร่วมงานกับ production ต่างประเทศ
อ่าฮะอืม
หลายๆที่หลายๆเมือง
อืมอือหือ
ครับ
เป็นเกี่ยวกับอะไรอะคะแฟชั่นหรือ
อืม
เป็นซีรีส์
ว่าแบบ
อ่า
เป็นแฟชั่นเป็นใดๆใช่
อือหืออ่าเดี๋ยวจะได้ชมกัน
แบรนด์ที่เราคุ้นเคย
เป็นแบรนด์ที่เราคุ้นเคยด้วยแล้วก็ซีรีส์นี่มันคือ production ในตามเมืองต่างๆเมืองใหม่ๆที่เราไม่เคยไปร่วมงานด้วย
อืม อือหือ อืม
ก็จะเป็นแบบ big production ของฝั่งเมืองนั้น
แสดงว่าเดือนช่วงนี้อาโปก็จะบินบ่อยมากใช่ไหมคะ
อืม
ๆใช่
อือหือ
ใช่นี่เดี๋ยวบินไปของเพียเช่ก่อน
อืม
อ่าที่บอกว่าเป็นพฤศจิกาที่บอกว่าเรา
ใช่
วันไหนคะบอก
เกือบเกือบสิ้นเดือนเกือบสิ้นเดือน
อ่ะโอเค
รอติดตามกันนะครับผม
รอติดตามกันอ่ะโอเค
โอเค ขอบคุณค่ะ
อินเสิร์ตนิดนึงนะ